สองหนุ่มนักดนตรีดีกรีพระเอกครับคังมินฮยอกนะครับและก็อีจองชิน คู่เพื่อนซี้จากวงดนตรีระดับแถวหน้าของวงการเพลงเกาหลีใต้ครับ CNBLUE นั่นเอง แฟนๆ จากสังกัดFNC Entertainment นะฮะต่างรู้ดีว่าถึงจะเป็น The Buddy แต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยมีความต่างกันที่คนหนึ่งเป็นทาสหมาอีกคนหนึ่งเป็นทาสแมวนะฮะโดยคังมินฮยอกครับเป็นทาสแมวที่มักจะอวดน้องแมวทั้งสองตัวไม่ว่าจะเป็น Koong DdaDda และก็ Eum Chi Chi โอ้โห ชื่อแมวก็ดูไฮโซเหมือนกันนะ และที่เขาเคยถึงขั้นพาไปถ่ายแบบนิตยสารแล้วก็ออกรายการ I Live Alone มาด้วยกันแล้วนะครับ ส่วนอีจองชินครับเป็นทาสหมาอ๋อขออภัยครับเป็นทาสแมวนะฮะมีน้องหมาเออเป็นทาสหมาแล้วก็มีน้องหมาคู่ใจพันธุ์โกลเด้นรีทรีเวอร์นะครับชื่อว่าซิมบ้าที่เขามักจะอัพคลิปภาพน่ารักในอินสตาแกรมอยู่บ่อยๆครับ และข่าวดีของ บอยซ์ไทย A CHI Activation ครับ ได้พาพวกเขามาให้แฟน ๆ ได้เจอหน้ากันให้หายคิดถึงนะครับ กับงาน 2023 KANG MIN HYUK X อีจองชินนะครับ from CNBLUE The Buddy Fan Meeting in Bangkok นะครับ
CNBLUE 강민혁. 이정신 ครับ 네, 보이스 여러분 정말 오랜만에 이렇게 인사드리게 됐습니다.
ซึ่งจะจัดงานขึ้นวัน อาทิตย์ที่ 21 พฤษภาคม 2566 นี้ครับ
정말 빨리빨리 너무 보고 싶었어요.
ที่ BCC Hall
네, 저도 너무너무 보고 싶었습니다, 여러분.
Bangkok Central Plaza ลาดพร้าวนะครับ
오늘 이렇게 저희가 인사를 드리게 된 이유는요, 바로
ซึ่งพวกเขาก็ไม่พลาดจะส่งคลิปพิเศษมา
여러분들이 깜짝 놀랄 만한 소식을 전해드리려고 합니다.
เชิญชวนแฟนๆด้วยครับ
네, 바로 저희가 2023 강민혁
이정신,
from CNBLUE The Buddy
สวัสดีครับ
CNBLUE 강민혁.
이정신 ครับ.
네, 보이스 여러분 정말 오랜만에 이렇게 인사드리게 됐습니다. 정말 빨리빨리 너무 보고 싶었어요.
네, 저도 너무너무 보고 싶었습니다, 여러분. 오늘 이렇게 저희가 인사를 드리게 된 이유는요, 바로 여러분들이 깜짝 놀랄 만한 소식을 전해드리려고 합니다.
네, 바로 저희가 2023 강민혁
이정신,
from CNBLUE The Buddy 팬미팅 in 방콕으로 방콕에 계신 여러분들을 만나러 가게 됐습니다.
너무 기분 좋네요. 하루빨리라도 빨리 얘기를 이게 해드리고 싶었는데 드디어 오늘 이렇게 기쁜 소식을 전할 수 있게 돼서 너무 행복합니다.
네, 저희 팬미팅은 5월 21일 오후 5시 방콕 BCC홀 센트럴 프라자 랏프라오에서 진행하게 됐습니다.
네, 맞습니다. 방콕에 계신 보이스분들과 만날 생각에 벌써부터 설레서 정말 제가 인사를 연습하고 있어요. สวัสดีครับ, ขอบคุณครับ.
네, 저희의 색다른 매력과 모습들 많이 보여주기 위해서 준비하고 있으니까 많이 많이 기대해 주시기 바랍니다.
네, 맞습니다. 그럼 우리 5월 21일에 꼭 만나요.
네, 지금까지 CNBLUE 강민혁.
이정신이었습니다. ขอบคุณครับ. See you soon.
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ